สวัสดีจ้าเพื่อนๆมากินบักสีดานำกันจ้ากับพริกแก้ว ใส่น้ำตาลสีดาจ้า มื่อวานนี่ไปธุระจ้าพี่น้อง รถเขาอันแลนมาใส่อันปาดทั้งหน้า รถแม่ส้มแป้นถลอกไปเบิดเลยทั้งหน้าจ้าเมื่อวานนี่ เขียดเลย ติดต่อประกันก็ติดต่อยากพี่น้องเอ้ย ติดต่อจังไดจะก็บ่ได้เอาไปเอามาแล้วไปแจ้งความอยู่สอนอเลยจ้ะ ติดต่อบ่ทันได้ฮอดเท่าปานนี้ ประกันชั้นหนึ่ง โทรไป สายก็บ่ติด ติดก็บ่รับ แจ้งความกับตำรวจไปอยู่สอนอหม่องพุ่นละจ้า จักสิยามไหนบูส่วนสิได้ไปนั่นรถ เขาเป็นฝ่ายผิดได้จ้า เขาแล่นมาจากทั้ง เขาแล่นมาจากทั้งหน้า <coughs> มาสมเป็นกับเลี้ยวอยู่ทางนี้แล้วก็สิเลี้ยวไปฝั่งข้างขวามือ เขาแล่นเส้นตรงมาจากทางหน้าเฮาเขาสิมาใส่เลนทางขวาพี่คือกัน ก็เลยแล่นมาปาดมา ตอนเลี้ยวมันก็เลย ชนหน้าเลย ชนข้างหน้ารถอะจ้า ประกันเขาติดต่อง่ายง่าย บ่แม่ส้มแป้นเฮ็ดไว้นั่นประกันอีหยังเนาะ ติดต่อบ่ได้ หัวจะติดต่อได้บางใบจ้ะ ติดต่อได้แล้วติดต่อได้แล้วเขาก็ รอให้เขาโทรมาล่ะพี่น้อง เสียเวลาค่ะ อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกวินาทีดีเด้พี่น้อง ระมัดระวังนำแหน่เด้อจ้าเขาบ่ไปซนเขาเขาก็มาซนเฮาเด้อจ้า เสียเวลาทำมาหากินแล้วบ่พอ สึกเสียหายของเฮาอีก ผู้ใดก็บ่อยากให้มันนั่นเป็นน่ะเนาะ บักสีดาสองหน่วยเลยจ้ะ สมเลยบัด กินสมซื่อๆได้พี่พี่น้อง บ่แม่นว่ากินให้มันอิ่มเด้ มันบ่อิ่มคือเขาดอก กินพอให้มันอั่น เซาคิดอยากกินส้มแหมจ้า ตอนนี้แม่ส้มแป้นก็อยู่ซื่อๆได้จ้าบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเลย รอร้านเปิดจ้า ก็ขายของ เครื่องดื่มอิหยังไปเล็กๆน้อยๆจ้าแต่ละมื้อ ยากอยู่บ้านเฮานั่น สิบ่ให้คนเฮาเฮ็ดทำมาหากินอีหยังบ่หึ สิให้อยู่จั่งซี้บ่มันสิอยู่ได้หรือนี่ ปิดมาเกือบสองปีแล้วพี่น้อง เพื่อนๆพี่น้องฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ให้แม่ส้มแป้นนำเด้อจ้า แม่ส้มแป้นกับเพิ่งเริ่มเฮ็ด คอยเรียนเรียนรู้ไปแต่ละมือแต่ละมือแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า